สวัสดีครับพบกับผมกุ้ง boonmechai farm นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา ดูกองปุ๋ยกันนะครับกองปุ๋ยนะครับที่ผลิตจากก้อนเห็ด นะครับ ก้อนเห็ดเก่านะครับ นำมาใช้ประโยชน์นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับของการทำปุ๋ยหมักสูตรนี้นะครับ ก็ได้เอาหลายๆเทคนิคหลายๆสูตรมารวม ด้วยกันนะครับเป็นการทำปุ๋ยแบบคนขี้เกียจ นะครับไม่ต้องกลับกอง นะครับ นะครับมีวัสดุก็คือก้อนเห็ดเก่า นะครับวัสดุก้อนเห็ดเก่าแล้วก็มูลสัตว์แล้วก็น้ำนะครับทำเป็นชั้นแล้วก็โรย นะครับ เอาก้อนเห็ดเก่าเรียงกับพื้นก่อนนะครับ นะครับแล้วก็โรยด้วยมูลสัตว์แล้วก็รดน้ำแล้วก็ก้อนเห็ดเก่า ทำเป็นชั้นเงี้ยแล้วก็ขึ้นเป็นกอง แบบนี้นะครับก็จะเห็นกระบวนการย่อย นะครับ นะครับเราจะมาดูจุดเริ่มต้นนะครับตั้งแต่แรกเลยนะครับก็คือ อันนี้คือฟางข้าว ฟางข้าวในท้องนาเรานะปกติ ชาวบ้านเขาก็จะอัด ให้วัวกินหรือบางที่เขาก็เผานะครับซึ่งไม่เกิดประโยชน์นะครับหรือว่าประโยชน์น้อย นะครับเราก็ได้มาทำการเอาฟางนะครับมาเพาะเห็ด นะครับ อันนี้คือก้อนเก่านะครับ นะครับพอเราเก็บเห็ดเสร็จนะครับ เก็บเห็ดเสร็จนะครับก้อนเก่า อ่าหมดอายุแล้วนะครับเราก็จะเอามาทำการหมัก นะครับส่วนผสมก็จะมีฟาอ่าก้อนเห็ดเก่านะครับ มูลสัตว์และก็น้ำสามอย่างนะครับ ขั้นแรกเราก็จะเอาก้อนเห็ดแกะก้อนออกมาแล้วก็ปูเรียงนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นะครับแล้วเราก็ก้อนเห็ดเรียงนะครับแล้วก็เอามูลสัตว์โรยนะครับโรยข้างหน้าบางๆแล้วก็รดน้ำ นะครับแล้วก็เอามูลสัตว์ลง เอาฟางลงเอาเอาก้อนเห็ดจากฟางลงนะครับแล้วก็มูลสัตว์ โรยหน้าแล้วก็รดน้ำเนี่ยทำเงี้ยเป็นชั้น นะครับจนสูง ทำเป็นกองสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ นะครับสูตรนี้ก็จะย่อยเร็วนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้จะเราจะได้เนื้อปุ๋ยแบบสวยมาก นะครับ นะครับ อันนี้คือวิวัฒนาการนะครับจากก้อนเห็ดเก่านะครับเรามาทำการหมัก นะครับเริ่มย่อยสลายนะครับ นะครับเราจะเห็นนะครับ แล้วเราก็จะได้ ปุ๋ย นะครับไปปลูกต้นไม้ปลูกผักต่างๆนะครับซึ่งธาตุอาหารเนี่ยดีมาก นะครับ นี่คือวิวัฒนาการของ กองปุ๋ยหมักนะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูลักษณะกองกันนะครับ อันนี้เราเพิ่งรดน้ำไปนะครับรดน้ำมา เห็นไหมครับน้ำที่ออกจากกองปุ๋ยดำปีเลยนะครับ อันเนี้ยที่เราหมักไว้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเริ่มเกิดการย่อยสลายแล้ว นะครับ นี่อันนี้ ย่อยสลายแล้วนะครับ เห็นไหมครับ วัสดุเปื่อยแล้วนะครับ ย่อยมากแล้วเนื้อปุ๋ยสวยนะครับ นะครับ พอเราหมักได้แล้วนะครับเราก็จะทำการขุด กองไว้นะครับ อันนี้คือเนื้อปุ๋ยนะครับที่ผ่านการหมักแล้ว เราจะเห็นได้ว่าสวยมากนะครับเย็น นะครับปุ๋ยอินทรีย์ ที่หมักแล้วนะครับก่อนจะใช้ต้องจับปุ๋ยดูนะครับจับแล้วถ้าปุ๋ยเย็นเนี่ยแสดงว่าโอเคใช้ได้เลย นะครับตอนนี้เราก็ไปผสมดินปลูกต้นไม้นะครับ เป็นอาหารให้กับพืชผักของเรานะครับเห็นไหมครับเนื้อปุ๋ยดีมาก นะครับอันนี้ไม่ได้บดนะครับ อันนี้ยังไม่ได้บดนะครับอย่างเงี้ยคือขุดมาเป็นก้อนเงี้ย ครับเพียงแค่เอามือบี้ๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะได้ ปุ๋ยหมักที่ร่วนซุยแล้ว นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับการทำปุ๋ยหมัก สูตรคนขี้เกียจนะครับไม่ต้องกลับกองนะครับ นะครับแล้วก็รดน้ำมั่งไม่รดมั่งนะครับคิดได้ก็รดนะครับสูตรคนขี้เกียจ นะเวลาเราใช้ก็เมื่อเกิดการย่อยสลายแล้วก็ขุดไปใช้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม วิธีการทำปุ๋ยหมัก นะครับ ทวนนะครับอันดับแรกก็คือเอาก้อนเห็ดเก่านะครับ เอามาเรียงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็โรย โรยด้วยมูลสัตว์นะครับความสูงของก้อนเห็ดอาจจะเป็นสักประมาณคืบหนึ่งครับคืบมือหนึ่งแล้วนะครับก้อนเห็ดปู นะครับแล้วก็โรยด้วยมูลสัตว์แล้วก็รดน้ำนะครับแล้วก็ ปูด้วยอ่า ก้อนเห็ดเก่าเนี่ยทำเงี้ยสลับกันนะครับเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น นะครับอันนี้จะขึ้นไปกองสี่เหลี่ยมใหญ่นะครับ นะครับ ก็ใครที่มีก้อนเห็ดเก่านะครับหรือว่าจะใช้ฟางก็ได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยสูตรสูตรเนี้ยคือมันจะเร็วนะครับ นะครับแล้วก็ ไม่ต้องห่วงเรื่องความชื้นในกองนะครับเพราะว่าในก้อนเห็ดอ่ะเขามีความชื้นเขาอยู่แล้ว นะครับเพียงแค่เราอาอาทิตย์หนึ่งรดน้ำสักสองสามครั้งนี้ก็ได้ นะครับ ก็ปุ๋ยในกองก็จะเกิดการย่อยสลายในการเพราะมีความชื้น นะครับก็ประมาณนี้นะครับกองปุ๋ยสำหรับคลิปวันนี้นะครับ นี่ก็ฝากติดตามช่อง boonmechai farm ด้วยนะครับ เพราะว่าช่องเก่าถูกปิดไปแล้วนะครับ เกษตรไทยต้องรอดนะครับตอนนี้ก็เราทำช่องใหม่ มีเวลาก็จะลงคลิปดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆพี่น้องนะครับได้เรียนรู้กันนะครับ ครับสวัสดีครับ